สำหรับคนที่เลี้ยงสุนัขหรือมีสัตว์เลี้ยง เหตุการณ์นี้ถือเป็นอุทาหรณ์สำคัญที่ควรรับรู้และระมัดระวังให้มากขึ้น เหตุเกิดขึ้นที่มณฑลเจ้อเจียงประเทศจีน ภายในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง ซึ่งกล้องวงจรปิดหรือ ซี ซี ที วี ในลิฟต์สามารถบันทึกเหตุการณ์ระทึกขวัญนี้เอาไว้ได้อย่างชัดเจน หญิงสาวคนหนึ่งกำลังพาสุนัขของเธอไปเดินเล่นที่สวนหย่อมหน้าคอนโดตามปกติ หลังจากเสร็จจากการเดินเล่น เธอพาสุนัขกลับขึ้นลิฟต์เพื่อกลับไปยังห้องพัก แต่เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ขณะที่เธอจูงสุนัขเข้าลิฟต์ เธอไม่ทันได้สังเกตว่าสายจูงของสุนัขยังยื่นออกไปนอกลิฟต์และติดอยู่ที่ประตู เมื่อประตูลิฟต์ปิดลง และลิฟต์เริ่มเคลื่อนตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว สายจูงที่ติดอยู่ก็ดึงตัวหญิงสาว และสุนัขขึ้นไปด้วยอย่างแรง เธอพยายามดึงสายจูงออกด้วยความตื่นตระหนก แต่ไม่เป็นผล เพราะแรงดึงจากลิฟต์มีมากเกินไป จนกระทั่งทั้งหญิงสาว และสุนัขถูกกระชากขึ้นไปจนชนกับเพดานของลิฟต์ โชคดีที่สายจูงขาดลงในจังหวะสำคัญ ทำให้เธอและสุนัขร่วงตกลงมากระแทกพื้น แม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทก แต่โชคยังดีที่ไม่มีอาการบาดเจ็บสาหัส มีเพียงแค่รอยฟกช้ำตามร่างกายเท่านั้น เหตุการณ์นี้เป็นเครื่องเตือนใจสำหรับเจ้าของสัตว์เลี้ยงทุกคน โดยเฉพาะเมื่อใช้ลิฟต์ ควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าสายจูงหรืออุปกรณ์ต่างๆ ไม่ติดอยู่ที่ประตู เพราะอาจก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงได้ในเวลาไม่กี่วินาที ความระมัดระวังเล็กๆ น้อยๆ อาจช่วยป้องกันอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึง และรักษาความปลอดภัยให้ทั้งตัวเราและสัตว์เลี้ยงที่เรารักด้วยครับ